สบายดีพี่น้อง บรรยากาศมาตามหาเกือบตายพี่น้อง แต่ละมื้อเกือบคันบ่ตามหาก็บ่แล้วคน มาพ้ออยู่ป่า มาแบบเซอร์ไพรส์ บ่อยากโทรหา บัดโทรหาผัดว่า อยู่ป่ามาเอาอันเครือไปเฮ็ดฮั้ว ได้เห็ดปวก หากบ่ได้หลาย เฉพาะเบาเอื้อเบาน้ำ เบาเอื้อเบาน้ำ พี่แม่นางอันนี้นะพี่น้องเอ้ย จะแม่นว่าดู จะแม่นว่ามัน โอ้ จักคัน
ข่อยจะเอางัวไปปล่อยมื้ออื่นออกนาโคกนี่ยังเต้น
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ชีวิตกระเทยเฒ่ามันบ่ได้แม่นง่ายๆ ฝากพวกเถิงพวกกระเทยน้อยให้กลับใจซะ ไปเป็นผู้ชาย อย่ามาเป็นกระเทย
จะมาเว้าแต่กระเทยเฒ่าเลยเด้อสอน
พูดเชยผมอีกพี่น้อง ป้า
สวัสดีจ้า ดำนากันยังบ่ทันแล้วจ้า
มีแต่เวียก
แต่มาหาเครือไปมันฮั้วเฮ็ดคอกงัวก่อน มื้ออื่นสิได้ปล่อยงัวอยู่สวนมัน สิได้ออกดำนาโคกจ้า
ป้า
เบิ่งจ้า
บ่มีผู้เบิ่งแล้วบัดนี้นะ สิออกนาโคกแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่นชีวิต
ถ้าบ่าวซ้อนไปหาพ่อใหญ่ที่ไถนาเอาควายไถก่อน
จังมันสิพาไปเบิ่ง เฮาก็สิไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถควาย บ่เคยเห็นจักเทื่อ พอแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ย
ควายน่ะกะเฮาล่าน่ะกะได้สองว่าพุ้น เฮามันแต่ละขากนั้น
ถ่ายอิหยังก็บ่ขึ้นพี่น้อง บัดมาถ่ายเพิ่นนี่ผัดว่าขึ้นงกๆ พี่น้องเอ้ย
แต่คนงามเนาะ
คันว่าสิถ่ายกระเทยเฒ่าแล้วก็แล้ว เพราะว่าบ่าวซ้อนก็กำเนิดเกิดจากนี่แหละ
อย่ามาเว้าเด้อว่ากระเทยเฒ่านะเด้อ
โอ้ย อ้าว
จักมันของยังดึงจนเบิดลุกย้อนตรงเตงตรงเตงก็บ่ออก เมื่อยเด้
เออ แล้วเขาไปหาเห็ดนะ เขาได้ โอ้ย เห็ดปัน เห็ดไข่พุ้นแหละ ขยะแล้วกินวางหั่นแล้ว บัดนี้จังกินมื้อ
เออ มันสิเอากินอยู่ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดได้ว่ากินไม่ได้สิบ่โห้ยๆ รถไปบ่ได้อยู่
โอ้ จักเห็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้กินชีวิตกระเทยเฒ่านะ
ฮั้วสวนมันกันงัวจ้า ออกดำนาโคกบ่มีหม่องปล่อย มันสิกินมันเบิดจ้า
มันนะกะสับไอ้นี่เนาะ คะแนนนี่สะจุบดอก มีได้ไปเห็นแต่เฮิงละตามหาผัวเก่านะ
จุบนะ
จุบดอก สิมีได้บ่ 5-6 ล้าน พอได้ตามหาผัว
มีได้กะตืมเฮ้ย
ไหว
ผัวน้อยกะตืมเฮ้ย
โอ้ย ชีวิตจักนุ่งให้มันเป็นอีหยัง บ่ปานบ่บุญมัด อันผาสลงนะกะเนาะ
ชีวิตจิตใจกระเทยมวยไปเรื่อยๆ ก็บ่มีปัญหา อย่ามาเว้าเด้อซ้อนว่าข่อยเฒ่านะ
อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นกระเทยเฒ่าพี่น้อง เขาเอิ้นว่ากระเทยอายุหลาย <laughs> เอ้า มื้อนี้เอาปิ้งซี้นมา
อุ้ย บ่เป็นตาได้แหกเด้
ปิ้งซี้นแล้วก็โคมีมันเหลือแต่คืนนี้ ผู้เขาเอ็ดวันเกิดปุ๊บ เบิ่งได้ยั่วกระดอกพี่น้อง กระเทยยังสมายั่วกระดอก
อันนั้นแหละ ผู้เขาเยอะนะ เขาเยอะห้องเก่าห้องมือซองนั่นแหละ ผู้เป็นตาแซ่บ
อู้ พี่น้อง ยุงยังคือตอมกระดอก แต่เก่าคือบ่ได้ตอมเบาซ้อนปานนี้พี่น้อง
อย่ามาเว้าเด้อว่ามันบ่
มันมื้อนี้ผัดกินกะดอ เฮาไปหาเพิ่นอีกแล้วนี่ โอ้ย เขาบอกแล้วก็เอาเสือมัดเอานะ มันแน่นดีเด้เนาะ มันสับได้เนาะ
เอาอันโตแล้วมันหาดไว้โปกิน
มันดีเด้ มันมัดนะ คันแน่นได้เสือนะ เฮาทุกๆ นะ
เสือก็จะแม่นมันมีช่วยผู้เจ้าผู้มาเอาเสือ
โอ้ย เสือก็เครือก็จะแม่นมันเฒ่ากระดุงดุงดิงคือเจ้าของพี่น้องเอ้ย
มันตัดได้นะ ไปตัดเงาไปได้นะ
นี่เสือ
อันนี้มันตัดบ่ได้ดอก เอาครึ่งนึง
โอ้ย จะแม่นพี่น้องเลย
โอ้ย
ชีวิตกระเทยเฒ่า ผากถึงกระเทยน้อย อย่าอยากเป็นกระเทยให้กลับไปเป็นผู้ชายซะ เบิ่งแน่ เป็นกระเทยแล้วมันทุกข์มันยากกะดอก เบิ่งแน่นี่ จักเฮ็ดอีหยังอยู่นี่นะพี่น้อง
อันนี้แล้ว เพิ่นว่าทุกข์ยากลำบากการกินมันหมก คันบ่กินหมกมันดากบ่ดำปานนี้
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็สู้ชีวิต แม่นสิทุกข์ยากไร้ เฮาก็แม่นนำคน แม่นสิมีหรือจนก็เพิ่งพากันได้พี่น้อง บางเทื่อเพิ่นอาจสิเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง พอได้เกาะกระแสเพิ่นดังก็เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย อันนี้นะ ลางเทื่อเพิ่นมีเอฟซอก FC จากญี่ปอกญี่ปุ่นอิหยังเพิ่นก็จังว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เทื่อเพิ่นได้ผัวฝรั่ง ลางเทื่อฝรั่งเบิ่งเพิ่นก็พอสิได้ผัวพวกยุโรปอยู่หยัง ไปอยู่ต่างประเทศ พอได้เป็นมาดามแน่เพิ่นก็
เพิ่นจะเอานิโกนะจ๊ะ
นี่เพิ่นอยากได้นิโกพี่น้อง หาให้แน่ผัวนั่น ผัวแถวลาวนี่เบื่อแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเป็นอิหยัง
เป็ดตื่นต้นแบบเจ้านะบอ
โอ้ย เก็บเครือ เอ้า พี่น้อง
น้ำที่มันก็ดัง
ถ้าไปเบิ่งสวนแล้วเมื่อซะ จักมาอยู่ยังนำป่านี่นะ เอา ไปพี่น้อง ไปอีกแล้วพวก จักอิหยัง โอ้ย ชีวิตจะแม่นมันยุ่งมันยากพี่น้องเอ้ย ชีวิตกระเทยนี่ จักหาอิหยังมาลุ่มพุ่มพัวไป สิกลับเฮือนแล้วพี่น้อง ไป ไปเบิ่งคืออยู่พุ้นแหละ หาแนวกินสู่กันกิน จึงสิไปมัดฮั้ว กลับมาถึงแล้ว ถึงเฮือนถึงฮังศาลาน้อยๆ ก็สิพากันกินข้าวแล้วก็จังสิพากัน จักเพิ่นสิพาไปตายทางใดแล้วมื้อนี้นะ
เลี้ยงงัว งัวบ่ได้ไปไสดอก ยันบ่แล้ว มื้ออื่นเพิ่นจะปล่อยไว้ ไปดำนาบ่มีหม่องไว้ได้
โอ้ย ตัดบาดนี้ โอ้ นี่แหละชีวิตกระเทยก็บ่มีหยังหลาย รถถีบ
หุงข้าวมื้อวานนี่ยังอยู่ ซ้อนผัดข้าวให้กินนะ
รถถีบ โอ้ย ไผสิเฮ็ดเป็น ผัดมันก็สิเป็นได้เหรอ ข้อยเฮ็ดให้ผัด
บ่ผัดเสียแล้ว ข้อยบ่ได้เอาข้าวขึ้นมา ข้อยว่าสิกินข้าวหุง ลงเอา
เออ ไปเอาแล้ว กินข้าวกับปิ้งซี้นเด้ ปิ้งซี้นกินกับข้าวหุง โอ้ย มีเยอะเด้
คันอยากอุ่นก็แกงมื้อได้ ดึงเสื้อเพิ่นแห้งแล้ว มันเสื้อขาดแล้วมันรูดต่ำน้ำไอ้ติ้วตุ๊บใส่
โอ้ย มันดู
มันสาดแล้วมันเกิดชีวิตกระเทยเฒ่า น้ำซับกันจนเลือดออก
อันเอ้ยสีผัดมือแล้วเนาะ เพิ่นมีมาเมิดมื้อมื้อนี้ เขาเบาเอื้อนะมือแล้วสิมาเมือนะเนาะ
เตอร์อะ
ฮะ
เขามาหาเขาอยู่เตอร์อยู่
พอแล้ว
เจ้านั่น
มาหาเหินแล้วก็กลับลงไปเตอร์ แล้วก็กลับขึ้นมาเมือ
เขาว่านั่นเลย
หาอยู่นาอีกบัดนี้
เขาเอาไปหน่อยบ่
เออ หาอยู่นามีเห็นก็เลยโทรหา จะเป็นเฮ็ดอีหยังบลุมบุมบิม จะเป็นศาสตร์ชีวิตกระเทยเฒ่าอีหลีเด้เนาะ มันละ
ยังสาวหญ้าโยยไว้อยู่บ่
สาว ผู้สาวกับสาว ผู้ดำกับดำ ผู้งม ผู้ดำสองคน
มันชุดมันมีได้บ่อนดำได้แต่หญ้าห้อยเป็นบ้าอย่าท่า บอกว่าเฮ้ยไปได้ไม่ลบลงมาได้เด้อ ไปให้ถูก
จะเป็นเฮ็ดอีหยังปลุบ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 อยู่
มันมีพอ
มีพอ โอ้ย สับได้เนาะ บ่เอ็นอันนี้แหละเนาะ มัดเป็นตะมูน ค่อยสิมัดซอย
ผู้เฮาดึงแต่ขี้ดินจวากอันนี้ก็เตะคักซ้อนเนี่ยเอา
ปา
เจ้าจะอย่ามัดโหเป็นละซ้อน
โอ้ย ก็ซ้ำค่อยนี่แหละ
สับเจ้าจะอย่ามัดโหลงค่อยเทิงนะ สับเต้ตื่นต้นค่อยมัดสูง
มัดซ้ำแล้วปลายผ้าผมบอกมัดโหนะ ไปเอาเข้าพวกเจ้านะ
เออ ดังไฟก่อน
ขี่รถไหนนะ ค่อยสิดังเนาะไฟนะ
ไม่ว่าได้ขี่รถไหนมีเป็ดได้
เอาดังไฟซะ
ที่คืออยู่ก็ดังแล้วจะก็เชื่อว่าเนาะ ก็อยู่อุ่นข้าวเย็นกับขี้ข้าน
อุ่นบ่ไปเอานะคราวเดียวหนึง อ้าว พี่น้องเพิ่นก็สิพากันดังฟืนดังไฟ หาอยู่หากิน จังสิพากันไปหาเฮ็ดอิหยังอีกแหละ จะแม่นศาสตร์ชีวิต
มื้อนี้ข่อยสละสิทธิ์เฮ็ดหัวข่อยมันแล้ว มื้ออื่นจอกหน้าโคกข่อยบ่ได้ไปไส
ชีวิตกระเทยเฒ่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นเป็นตารู้โตน ชีวิตกระเทยเฒ่าบ่มีผัว ผัวหนีปะไปกรุงเทพฯ ชีวิตกระเทยเฒ่าตัวนี้นะ กระเทยเฒ่าชีวิตรันทดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหาหยังก็บ่ได้ก็เลยสิไปเปิดซ่องอยู่นะ ซ่องกะ ซ่องกะว่าสิไปเฮ็ดนะ โอ้ย
จะไปเปิดซ่องลีลีบ่ เจ้าอย่าว่าลีเด้อ
พ่อใหญ่ยูทูบเราฮู้บ่
เออ
เว้าแต่ซ่องกะเนาะ โอ้ย
โอ้ย ขันเด้อ
ขันแล้วหาข่อยกระปืนเบิด เนาะ
ขัน โอ้ย อยู่อันนี้ตุ่มนะลุง
ครัวเพิ่นไผก็ว่า ครัวยายตุ้ยนี่สะอาดสะอ้านดี เอฟซี
มันหกนี่ข่อยสิเก็บอยู่มื้อนี้นะ เก็บแปนๆก่อน
มื้ออื่นก็บ่ได้เที่ยวเข้ามาบ้านแล้วบัดนี้เนาะ อยู่หนาพุ่นแล้วเนาะ
จัก คันมันก็เที่ยว คันบ่เที่ยวสิได้อาบน้ำบ่ คันยมนำสังก๊อกซะวะ
โยมโลดแล้วที่เป็นปึ๊บ
ขี้คร้านก็บ่เที่ยว
นี่มันยากเด้ เบิ่งการดำรงชีวิตของกระเทยเฒ่านี่จะแม่นมันยากเนาะ น้อยถ่านก็เบิดได้ลงเตาอีกแล้วบ่นี่นะ
ฉันไม่ลงแล้ว ฉันเหนื่อยกับเตานี่
เย็นเลยจ้ะ ซื้อเอาบ่บัดนี้
ไม่ดังมาแล้ว
ดังฟืน
ฉันก็ไปหาเก็บเอาปลายไม้แถวป่าเนี่ยมาดัง
มันจังแห่งกระเต็กโรแมนติกเนาะ กินแต่ต้มอย่างเดียว กินปิ้งเพิ่นท่าหึง
เอาเลย
จักหาอีหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย
โอ้โห แล้วมันตายยังไม่แนวอื่นตายห่า
เด้พี่น้อง เพิ่นสิไปเอาติ๊บข้าวก็ยังบ่ไปตายจักเทื่อ คันเอาแนวกินมาผากแล้วก็กินอีหลีอีหลอได๋
เป๊ปซี่บ่
เออ บ่เป๊ปซี่ก็ได้อยู่เนาะ มันว่าติดอีก
เอาไปต้นนี้คนขี่รถไล่
ไปแล้วพี่น้อง สิไปเอาติ๊บข้าวมาสู่ผัวกินเพิ่นว่า บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานย้อนผัวปีนี้นะ บ่ได้เวียกได้งานอีหยังแต่ละมื้อนะ เผากันให้มันค่ำแล้วก็อย่า ติด ขี้มูลห้ามูล ได้เบรกอยู่โพด <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แต้นๆ มาอีกแล้ว ถ้าเฮิงเติบกลับมา มาแต่ไปเอาเขา โถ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  ต้น รถเป็นอะไรนะ
มันมีได้
เริ่มมีได้
แท็กซี่โคหลวง
บ้านนอกอีหลีเนาะ อ่ะพี่น้อง มาดูขั้นตอน มาฮอดก็เอาปิ้งซี้นมาผาก หักอยากกินตำถั่ว อันนี้อ่ะก็จะมันโฉอีหลีได้ อยากกินตำถั่ว ก็เลยจัดตำมะถั่วให้กิน ก็เลยว่าจะจัดตำมะถั่ว สามะพอไหม สามะพอไหม
มือเด้ ตำนั้นแล้วนี่คือเดี๋ยวให้ติดยาบำรุงก่อน ตายเหตุ
เมื่อยแล้ว หัวไปจัดแต่อันนั้นให้บ่อยู่อ่ะ เฮยา เฮยา จัดอันนั้นแหละ อันนั้นแล้ว ก็ฮู้อยู่เด้ก็ดีวะ ก็รู้อยู่แก่ใจ อีหยังซะ
จักไปเลยไม่จักเปอ
หวานนี่ก็จัดนั่นดิ
โอ้ย แล้วมันยังมือว่านั่นมันได้ มันได้นั่นนะมันตาย
ตำบักถั่วแล้วจะสิรีวิวการอาบน้ำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำอาบแตกอยู่เด้อ การไปกินออกเฮ็ดหัวมันสิบ่แล้ว มื้ออื่นสิบ่ได้ขังงัว
จ้างกันมีแล้ว เอาไปกับโคกันอีกคือเก่า
โขเอาไปกับเอ็นโพ อีโขกับโขกูเอ็ดทั้งเอ็ด ที่เคยได้โขว่าที่จะไปโขสอนเอ็ดดี
แซ่บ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  ตั้งเบ็ดตั้งแถบแซ่บเข้าถึงสวง ตำไทยตำลาวหายห่วง โปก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  ข้าวอาบมาแล้วได้เอ็ดดิ้นอยู่หั้นใด แต่ละมื้อนะมาเลยสั่งเอ็ดตายแต่นำเอ็ดอาบน้ำเอ็ดดิ้นนั่น
เอามาที่ไปแก้เสื้อได้
บ้าที่เพิ่นเคยเซอร์
ปากเป็นแบบมันเข้ากัน บ้าจะเสื้อเสียเสื้อเป็นบ้า
น้ำมันเนี่ย 20 บาทพู้ มันควรลงนะโทรศัพท์เนาะ
15
10 บาท ขั้นถือ มีเป็นตาเพชรได้ละตุ้ย ทำไมมีเพชรก็กินกับเอาเด้อ
ตำแซ่บคือตำแซ่บนะเด้อ
ตำมีแซ่บนะมีแม่นค่อยโหลดค่อยบอกไว้โหลดไป ตำมีแซ่บนะมีแม่นค่อย วันนี้เรามาตำมะถั่ว ปีแล้ว ตัดเป็นว่าเท่านั้นนะ
โอ้โห จะเรากันตัดเอาผู้เดียว
บ่ยังเก่งกระดอกอีตานั่นนะ
โอ้ ก็ตัดเฮ้ย ก็ตัดอยู่ได้เหรอ ก็เอ๊ะ
เราก็คือเก่งแท้หวะ
เสื้อเบอร์อะไรล่ะ ก็เพิ่งเป็นมาสู้กันละ
แต่ละเทื่อนะหลาวนะตัดให้เจ้านะ
เออ แต่บักต้อมนี่ก็เอาให้บักต้อมนี่บักต้อม
โพบอกให้โพตัดให้บอก
เออ โพก็นี่เขาเคยตัดแล้ว
<laughs> พี่เหรอ โอ้ย หน้าด้านเจ้าก็ลองไล่ค่อยเบิ่งจะฮู้นะ ใจดีนะ ใจดีสู้เสือเขาบอกนั่น มาได้แล้วนะ พี่เลอ โอ้ โคมีนี่เฮามานำนะ ยันกินมีหมด โคมีนี่เฮามานำ ยันกินมีหมด มีได้มีหมดแล้วเฮามาเลย มีห้องกิน แซ่บนัว แซ่บนัว มาเท่าไหร่ ไปพี่น้องไป มาถามเพิ่นอยู่พี่
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวจ้า
บ่ บ่อยาก
อ๋อ ต้นไม้แล้ว ดังฮือๆ คือหยดนั้น ไปเลย โอ้ย มันชื่อเป็นหนูแต่ตามนี้
เสื้อใดบักลายหนึ่ง
ตัวแรกมันเจอ เจอจะมาหนาวหมดมา
แสบมาแสบ น่ะ แสบอยู่ มีลูกนั่นนี่ห่อนะ มีลูกบ่เอา ค่อยๆ เอาไปเบิดเลย
อะไรนี่บอก อะไรนี่บอก ข้าวห่ออะไรนี่บอก
มันอาจจะไอหรือเปล่า
หมูทางข้าวพวกนี้
ถ้ามันกินได้ฉีก
เฮ้ย อย่ามาว่านะ ที่ใด
จำเจียวพี่
กินข้าวด้วยจ้าไม่ได้กินข้าวจ้า
ขี้โง่ มันเขารอบบ่ายแล้ว
บ่ายนะจ้าเขาก็11 โมง
2 โมง
ไม่จอกความแค้น
จะเป็นเราหมักยางเนาะ
โอ้จอกกับไม่ได้ล่าง มาซ้อนนำก่อนครับ
ไอ้ซีมาถ่ายคลิปแล้วเหรอเหมือนซัก
มันจะดำนาแบบนี้ มันไม่ได้ดำเลยสาวหญ้าอยู่ไม่เรียกจะคือ
มีไทยหูดมันยังไรกันเนาะ
ใจต่อ ตอนพวกก้ากำลังจะเขาก็จะถึงพวกมันแบบจะคือจะยามมันคนตกมาไม่ได้ที่นั่นว่าจะดำ
ยัง
เดี๋ยวแบบ ก็ถือว่าเป็นสก้าเชก้าก็จะตายมันดำมันเป็นสก้า มันดำจะหัวมันเฮ้ยเนาะ แต่ละปีกับพระความเต้านั้นมันไม่ได้ขึ้นดอกแต่ไทยและไทยหุ่นแต่พร้อมจากอันนั้นพวก
ไทยไว้ ไอ้ไทยอีบางที่เขามือทำไม
คุณเพื่อนน้ำมันนะ
ไทยไว้เนี่ย
เนาะทำไมว่าจะปีนได้เนาะ
มันก็เป็นพูดเลย
มันจะมีป่าเลยเนาะ แต่เป็นน้ำแห้งใช้กับมันอันนั้นจะอันเลย เป็นเนื้อใจจังไปเป้ง มันจะทันกินนะ
สูตรพอแล้ว
เป็นเงี้ยโง่ มันไม่พูดได้ ไปพูดเดียว
ชื่อเจอเนาะให้คนเดียวเนาะ
คือเจียวพระเจ้าแล้วคือหมูของ ไอ้เมียเหอเก่าอยู่ฮะ
เสียบไปได้เข้าไปอุ่นน้ำเหมือนกัน ตัวนี้ยังเป็นเส้น
พันมีไปอะไรพวกเรา
ฮะ
ไปขั้นนี้เพิ่มหาปัญหามา
เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าเราก็มาอุ่น
อุ่นเหมือนตัว พักมีไปจังนี้ก็พักอีเลิศ
ฮะ
พักมี
มันมีได้ครับเยอะ เก็บเอาตี
ไม่ชอบมันมีอยู่ดอน พักอีเลิศมันได้จะอยู่ดอน เลยเพื่อจะให้หมูเขาขวัญนะ ไม่จะปีแล้วลูกใส่
อีเมลชื่อ
เป็นวันเกิดลูกใส่บ่
เปิดช่องไฟ ฮะ แสบยกมันเข้ามัน
แซ่บนี่คือยังแซ่บ
มีข้อเอ็ด
ไม่ก็ไม่
มีข้อเอ็ดยังวะ มันสวยเนี้ยกลิ่นนะ มันที่ ห้าหมูหวาน
ไป
หาเห็ดกินให้เพิ่นพี่น้องแต่ละมื้อขั้นตอนเที่ยงแล้วก็ ต้องได้มาเฮ็ดกินให้เพิ่นคันซั่นแล้วอยู่ป่า หิวจังสิมาเฮ็ดเอา จะกินข้าวกันยังแต่ละมื้อว่าแม่นกินใบไม้ใบตอกน้ำปลาหรือบ่พี่น้อง
ทำเจ้าบ่มาก็สิพัดกินข้าว
นี่ก็ง่ายบ่
ไปถือไปถือข่าวกันมากเขาสิพัดกินข้าวมาแต่เอาเสื้ออะไร
กินบ่ก็แซ่บ
มา มาเติมกลับมาขึ้นมาเติมกลับต่ำ
เออ เพิ่นเลยสวย
โอเค กินได้ไหมครับ จิ้มแห้งอีกอะครึ่งชั่วโมง เพื่อไอ้เจียวนี่ เพื่อไอ้เจียวที่ขวานเลย
นี่ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วคันที่มาเบิ่งการกินข้าวอยู่นี่ก็มันสิดนพี่น้องเอ้ย จังไปพ้อกันในคลิปสองไปเบิ่งแม่นางสินการเพิ่นสิไปอันมัดหยัง
หัวแล้วงัว
มัดงัว มัดงัวอยู่สวนมันเพิ่นเลี้ยงงัวมากินมันคันไปกินนะ
ลำน้ำโคกเอางัวไปปล่อยไป
คันไปกินมันนั่นลุบเลยเพราะว่าบ่ได้ไปหาเลยเนาะอยู่กรุงเทพนั่น เพิ่นสิเริ่มเพิ่นสิไปเห็น เอาพี่น้องแล้วกับพวกกันคลิปหน้าเด้อขอบใจที่เข้ามา
จ้า จ้า
รับชมช่องบ่าวสอน ไปก่อน